ติ๊กต็อก เด็กรุ่นหลังรุ่นหลานผมนี่นะครับท่านที่เคารพ เขาเข้าใจไปแล้วว่า เมื่อมีรัฐบาลโกง รัฐบาลที่มาจากพลเรือน หรือทหารที่มาจากการเลือกตั้ง ทั่วไปเนี่ย เมื่อโกงก็ต้องปฏิวัติ เขาฝังหัวมานะครับเพราะเขาเกิดไม่ทัน ในยุคการ กบฏ เมษาฮาวายกบฏฉลาดหิรัญศิริกบฏธานินทร์ไกรวิเชียรอะไรพวกนี้ครับ เขาก็ฝังหัวว่า เมื่อมีการโกงก็ต้องปฏิวัติ พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ ถูกพลเอกสุจินดาคราประยูรใช้ให้ไปรัฐประหาร โดยเต้บัญชาการ ไฮแจ็ค พลเอกชาติชายชุนวันขณะนำรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ชื่อพลเอกอาทิตย์กำลังเอกไปถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์ พระเจ้าแผ่นดินนะที่จังหวัดเชียงใหม่ เครื่องบินกำลังแท็กซี่ผู้การหินไฮแจ็คเลยครับรปภ.ของพลเอกชาติชายชุนวันถูกเก็บอาวุธหมด นั่งหน้าโง่อยู่ <laughs> เขาเลยจี้หัว เอาไปเก็บสิบห้าวัน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบสี่พลเอกสุนทรคงสมพงษ์หุ่นเชิดพลเอกสุจินดาคราประยูร ก็ได้ประกาศยึดอำนาจรัฐ อ้างว่าโกงชาติบุฟเฟ่คาบิเนต เสร็จแล้วก็ล้มมวยไม่ได้มีอะไร ที่มีก็คือว่าเมียน้อยเมียหลวงของพลเอกจอดอยู่แป๊บเดียวครับสี่สิบห้าวันเนี่ยที่มีอำนาจ ตบตีแย่งชิงทรัพย์สมบัติ <laughs> ก็แค่นี้ครับ ทีนี้พอมาถึงพลเอกสนธิบุญยรัตกาลิน รัฐประหารสิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้ามาถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ด จริงๆมันก็แปลกๆครับท่านที่เคารพไม่แน่นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไฟเขียวจากทักษิณชินวัตรนะ ว่าอยากมีอำนาจก็ยึดไป ชั่วคราวนะ เสร็จแล้วเดี๋ยว ขอคืน <laughs> วันนี้มัน สัจธรรมตาสว่างเห็นไหมคนที่ให้ นายทักษิณชินวัตรหรือนายกองใหญ่ทักษิณชินวัตรระดับจอมพลนะ กลับมาประเทศได้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็ล้มมวยกันไป <laughs> แต่งงานได้เด็ก คนอายุห้าสิบปีจะเอากันแล้วกลายเป็นข่าวใหญ่เลย คนบ้าอะไรมาแต่งงานอายุห้าสิบกว่าปีแล้วแม่ม่วงแม่ไม่ มันต้องแต่งงานที่ห้าปีแบบผมเพื่อที่จะสร้างลูกให้จบปริญญาเอกปริญญาโทจุฬาธรรมศาสตร์ <laughs> ไอ้สังคมที่มันไม่สรรเสริญ เพราะฉะนั้นวันนี้ทวีสอดส่องนี่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนาทีสุดท้ายล้มมวยกันแหละปรองดองกันนะเขากาโดงอันภัย ก็จะมาจบที่ตาเมือนถมขมิ้นขแม <laughs> แก๊งคอลเซ็นเตอร์เห็นไหมแป๊บเดียวหายแล้วหลิวจุงอี้ ประเทศนี้ประชาชน